รถถัง vt-4 ขุมพลังลับของกองทัพบกไทย ในยุคที่เทคโนโลยีการทหารเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วประเทศต่างๆทั่วโลกต่างเร่งพัฒนาและจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและศักยภาพในการป้องกันประเทศสำหรับประเทศไทยรถถังหลัก vt-4 ถือเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของกองทัพบกที่ได้รับการจัดหาเพื่อทดแทนรถถังเก่าที่ใช้งานมานานหลายทศวรรษรถถัง vt-4 ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยแต่ยังถูกมองว่าเป็นขุมพลังลับที่เสริมแกร่งให้กับกองทัพไทยอย่างเงียบๆการจัดหารถถัง vt-4 จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เมื่อช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กองทัพบกไทยได้ประกาศจัดหารถถังหลักใหม่เพื่อทดแทนรถถัง เอ็ม สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog ซึ่งมีอายุการใช้งานยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีตัวเลือกที่ผ่านการพิจารณาในขณะนั้นมีทั้งจากรัสเซียยูเครนและจีนสุดท้ายแล้วประเทศไทยได้ตัดสินใจเลือก vt-4 จากประเทศจีนหรือที่รู้จักกันในชื่อ เอ็ม บี ที สามพัน ซึ่งเป็นรถถังหลักรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยบริษัท เนริงโค การจัดหารถถัง vt-4 จำนวน สี่สิบเก้า คันในล็อตแรกถูกมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแนวทางยุทโธปกรณ์ของไทย เพราะเป็นการเปิดรับเทคโนโลยีใหม่จากจีนอย่างเต็มรูปแบบ และหลังจากการใช้งานจริงและประเมินผลแล้วกองทัพบกยังได้จัดหารถถังเพิ่มเติมในล็อตที่สองอีก สิบ คันรวมเป็นทั้งหมด ห้าสิบเก้า คัน ความลับของสมรรถนะ ทำไม vt-4 ถึงทรงพลัง vt-4 เป็นรถถังที่ออกแบบมาให้มีความสมดุลทั้งด้านพลังการยิงเกราะป้องกันและความคล่องตัวโดยมีคุณสมบัติหลักดังนี้ ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบเรียบภายในลำกล้อง Smooth Bore ที่สามารถยิงกระสุนธรรมดา กระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังได้ ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมระบบตรวจจับเป้าหมายแบบอัตโนมัติและกล้องอินฟราเรดสำหรับการปฏิบัติการกลางคืน เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า ช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความคล่องตัวสูงในทุกสภาพภูมิประเทศ ระบบเกราะแบบคอมโพสิตเสริมด้วยเกราะปฏิกิริยาแรงระเบิด Error เพื่อเพิ่มความอยู่รอดจากการโจมตีด้วยจรวดหรือกระสุนเจาะเกราะ ระบบป้องกันภัยพิบัติ เอ็น บี ซี Protection และระบบควบคุมความร้อนภายในรถเพื่อให้ปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัยในสถานการณ์วิกฤต vt-4 กับภารกิจลับ การฝึกซ้อมและการปฏิบัติการในประเทศ แม้ว่า vt-4 จะไม่ค่อยถูกนำเสนอในสื่อสาธารณะบ่อยนักแต่ข้อมูลจากวงในชี้ให้เห็นว่ารถถังรุ่นนี้ได้ถูกนำไปใช้งานในหลายภารกิจภายในประเทศ โดยเฉพาะในกิจกรรมฝึกซ้อมทางทหารร่วมกับหน่วยอื่นๆและมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนยุทธศาสตร์การป้องกันชายแดน มีรายงานว่า vt-4 ได้ถูกปรับแต่งและอัปเกรดระบบให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและความต้องการเฉพาะของกองทัพไทย เช่นการเสริมระบบสื่อสารเฉพาะแบบเข้ารหัสของไทยและการเชื่อมโยงกับระบบควบคุมการรบแบบดิจิทัลที่กองทัพกำลังพัฒนาอยู่ ความสัมพันธ์ไทยจีนและผลกระทบต่อเสถียรภาพภูมิภาค การจัดซื้อ vt-4 ถือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยและจีนที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยจีนไม่เพียงแต่จะส่งรถถังให้เท่านั้นแต่ยังมีการส่งผู้เชี่ยวชาญมาร่วมฝึกอบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนให้กับฝ่ายไทยด้วย การมี VT-4 อยู่ในคลังแสงของกองทัพไทยทำให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศไม่กี่แห่งในภูมิภาคอาเซียนที่มีรถถังรุ่นใหม่ในระดับนี้ซึ่งอาจมีผลต่อดุลกำลังในภูมิภาคโดยเฉพาะในบริบทของความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต รถถัง VT-4 อาวุธลับที่ไม่ควรมองข้าม แม้ว่า VT-4 อาจไม่ได้มีชื่อเสียงเท่ากับรถถังตะวันตกอย่างเลเพอร์สองหรือเอบรัมส์แต่ด้วยสมรรถนะที่เหมาะสมกับภูมิประเทศของไทยราคาไม่สูงเกินไปและการสนับสนุนด้านเทคนิคจากจีน VT-4 จึงกลายเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่คุ้มค่าและมีศักยภาพสูงในยุคใหม่ สิ่งที่ทำให้ VT-4 พิเศษคือการที่มันเงียบแต่ทรงพลังไม่มีการโฆษณามากมายแต่ถูกนำมาใช้งานจริงอย่างต่อเนื่องและพัฒนาอยู่เบื้องหลังด้วยเหตุนี้รถถัง VT-4 จึงถูกขนานนามว่าเป็นอาวุธลับหรือขุมพลังที่ไม่เปิดเผยของกองทัพบกไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บทสรุป VT-4 ไม่ใช่แค่รถถังหลักทั่วไปแต่คือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยสู่ยุคเทคโนโลยีสมัยใหม่การจัดหาและใช้งาน VT-4 ไม่เพียงแต่ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของผู้นำกองทัพไทยที่มองไกลสู่อนาคต ในโลกที่ความมั่นคงคือสิ่งสำคัญที่สุด VT-4 คือคำตอบหนึ่งที่ประเทศไทยเลือกเดินและเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของการปกป้องเอกราชความสงบและศักดิ์ศรีของชาติไทย